นี่นะคะเราก็จะทำการหลังจากที่เราคั่วให้มีความเบาๆนิดนึงเราก็จะยียียีนะคะเพื่อนๆคั่วนี่นะคะเราก็จะได้แบบนี้นะคะ กระเทียมที่เรายีแล้วก็ เราผัดใน เนยนะคะแล้วเราก็จะใส่เนยแบบนี้ลงไปจะเป็นเนยสดก็ได้เนยมาการีนก็ได้นะคะเท่าที่เรามีนะอย่าไปซีเรียสมากมีอะไรใส่ไปจ้ะ แต่ถ้าดีสุดคือเนยสดนะมันเข้ากันนะทุกคนนะเราก็จะผสมเข้ากันแบบนี้นะคะเสร็จแล้วก็จะใส่เกลือนะคะเพื่อความนัวนิดนึงแต่ถ้าใช้เนยเค็มไม่ต้องใส่เกลือนะเกลือใช้นิดหน่อยนะคะประมาณ ครึ่งช้อนชานะคะอันนี้เป็นเกลือสำหรับทำขนมหรือเบเกอรี่นะคะเสร็จแล้วเราก็จะใส่เนี่ยนะคะ นี่ค่ะผักชีใครไม่มีผักชีได้ไหมแม่ได้ไม่มีไม่ต้องใส่เลยก็ได้นะคะบางท่านบางเจ้าก็บางท่านก็อยากจะเออไม่เป็นผักชีมีต้นหอมได้ไหมได้นะอืมไม่ต้องไปซีเรียสค่ะหั่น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 เส้นเล็กๆหั่นเล็กๆแล้วก็เนี่ยค่ะแล้วก็จะมา mix คือผสมให้เข้ากันแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาทาขนมปังนะคะเนี่ยนะคะแล้วก็ง่ายๆค่ะแค่คนจบเลยนะคะ ขนมปังกระเทียมจะมีความรสชาติความหอมแล้วก็ความนัวนะคะดังนั้นเกลือที่ใช้จะเป็นเกลือ เกลือสำหรับทำขนมเนาะเกลือที่เป็นเม็ดเล็กไม่มีเม็ดเลยอ่ะเป็นผงๆแต่ถ้าไม่มีเกลือสำหรับทำขนมใช้เกลืออย่างอื่นได้แม่แม่เออใส่ไปรดลูกไม่ต้องไปงืดค่ะมีเกลืออย่างก็ใส่เกลืออันนั้นล่ะค่ะทุกคนค่ะเฮ็ดง่ายๆบ้านเฮา นะอย่าไปซีนี่เสร็จแล้วเตรียมขนมปังวันนี้แม่ใช้ขนมปังโฮลวีตนะคะโฮลวีตยี่ห้ออะไรก็ได้เอาที่เราชอบขนมปังอย่างอื่นได้ไหมแม่ได้ขนมปังทำเบอร์เกอร์ได้ไหมแม่ได้ขนมปังกะโหลกได้ไหมแม่คือขนมปังฝรั่งเศสได้ไหมได้วิธีการหั่นนะมันมีความสนุกตรงนี้หั่นเป็นแบบเอ่อแบบทรงตรงก็ได้แบบทรงนี้ก็ได้ได้หมดเลยหรือไม่หั่นได้ไหมแม่ได้แล้วแต่ค่ะนะคะแต่วันนี้แม่จะหั่นทรงอ่าทรงยาวนะคะอืมเอาที่ชอบเธอ นะแม่บอกเลยใช้มีดอะไรหั่นแม่มีขนมปังไหมแม่เราจะซื้อมีดขนมปังไหมโอ้ยมีดขนมปังมีดก็ดีค่ะบ่มีก็บ่เป็นหยังค่ะใส่มีดหยังก็ได้ค่ะคุณแม่ก็ใส่มีดอันธรรมดามีดเฮ็ดครัวบ้านเฮาเนี่ยแหละค่ะนี่เด้ออ่ะมาจัด นี่ คุณแม่อยากทานแบบนี้นะคะทุกคนคุณแม่อยากทานแบบนี้นะคะโอเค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 หรือโอเคนะคะทุกคนค่ะเฮ็ดไปค่ะทุกคนเออมันเป็นความสนุกมันเป็นความสุขในการทำอาหารนะทุกคนนะเฮ็ดแบบเฮามากมากแบบเฮาเฮ็ดค่ะทุกคนค่ะนั่นแหละคือความสุขเฮ็ดออกมาแล้วก็แซ่บแซ่บพี่นะนี่ได้แบบนี้แล้วทำยังไงต่อแม่จ๋าทาค่ะลูกต้วยเลยค่ะนี่นะคะตามความเหมาะสมนะมักหลายกระท่าหลายมักหน่อยกระท่าหน่อยด้วยพี่น้องแต่แม่ชอบเยอะ <laughs> เป็นคนที่เยอะทุกอย่างค่ะ <laughs> โอ้ยมีความสุขในการเทศอาหารนี่นะคะทุกคนทาไปเลยค่ะของแซ่บอืมทำอย่าทำเค็มมากไงมันก็จะอร่อยนัวแล้วเราก็จะไปอบ ทำง่ายทำง่ายอย่าไปซีเรียสทำง่ายๆ ใส่น้อยใส่มากแล้วแต่นะคะถ้าทำขายใส่มากไม่ได้นะกำไรน้อยนะ <laughs> เดี๋ยวบ่ได้กำไรเด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดขายกับเฮ็ดพอประมาณนะคะทุกคนค่ะจวดจัดฝาดบึม อันนี้บ้านแม่มีสามคนคุณพ่อคุณแม่แล้วก็คุณแม่นะคะ <laughs> แล้วก็ที่เราก็เป็นลูกๆลูกก็จะเป็นลูกหมาลูกแมวนะคะลูกหมาไปสวรรค์แล้วค่ะเหลือแต่ลูกแมวค่ะอู้ ลูกแมวก็คงไม่ทานแบบนี้หรอก เขากินอาหารแมวเน้นไปที่ปลาอาปลานะคะทุกคนนี่นะคะ ทำไปค่ะเดี๋ยวนี้เราจะทำเป็นแบบสี่เหลี่ยมนะคะ เป็น example ให้ทุกคนได้ดูนะคะบางคนทำขายเป็น snack เป็นเส้นยาวๆสั้นๆได้นะทุกคนนะอืมอันนี้แม่ก็จะทำเป็นแบบสี่เหลี่ยมนะคะทุกคนแบบนี้เหลี่ยมเล็กเหลี่ยมน้อยแล้วแต่เราชอบนะคะแม่อาจจะเอาเหลี่ยมแค่นี้นะชอบใหญ่บอกแล้วว่าชอบใหญ่ <laughs> อะไรก็ได้ขอให้ใหญ่ ซื้อยังกับขอให้ใหญ่ค่ะ เป็นคนยิ่งใหญ่ ทาให้ทั่วๆแบบนี้นะคะทำง่ายนะเดี๋ยวเรามาอบกันนะเดี๋ยวมาดูกันเนี่ยนะคะ หมดถ้วยพอดีเครื่องเสียดาย <laughs> เลิศปะคะทุกคนเสียดายค่ะเพื่อนๆอย่าไปทิ้งนะเอาขนมปังต้วยต้วย ต้วยแบบนี้ให้มันหมดหมดเกลี้ยงๆเออเลิศ ทาต่อค่ะ แค่นี้ไปอบกันเลยนะอ่ะใส่ถาดอบนะคะใครมีหม้ออบลมร้อนใส่ใส่เออมันจะมีตะแกรงนะก็วางวางวางแล้วก็อบค่ะแล้วก็วางนะคะวันนี้ไม่ได้ใช้ขาตั้งกล้องก็คือเอาง่ายๆขี้เกียจตั้ง <laughs> อีสานกะคืออ่าใส่อันผนังนะคะผนังค่ะใส่ผนังตั้งกล้องค่ะเก๋เลิศเข้าไปอีกค่ะทุกคนค่ะ ชิ้นหนาๆก็วางไว้ตรงกลางนะคะเพราะความร้อนมันจะได้ทั่วถึงเนาะอ่าอย่างเงี้ยค่ะ วางไปเลยเดี๋ยวเราไปอบนะคะที่ไฟหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะคะส่วนเวลาก็ประมาณสิบห้านาทีเนาะสิบห้านาทีหรืออถ้าดูแล้วมันยังไม่กรอบไม่นุ่มไม่ไม่นี่เอาความกรอบที่เราพอใจแม่ชอบกรอบนอกนุ่มในนะเอาที่เราชอบนะกะเอาสิบห้านาทีนะคะไปไปก่อนอบเรา warm ไว้นิดนึงนะคะ warm ไว้ประมาณห้านาทีถึงสิบนาทีก็ได้นะอืม นี่นะคะแล้วก็จะเรียงแบบนี้ มาเริ่มเลยเดี๋ยวเรามาอบกันนะคะใส่เข้าไป ใส่เข้าไปแล้วนะคะใส่ไปแล้วนะคะ แบบนี้ อ่าเดี๋ยวเรามาเริ่มแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะอบประมาณยี่สิบนาทีสิบห้านาทีถึงยี่สิบนาทีชอบกรอบก็ดูต่อนะแล้วก็เพิ่มไฟเพิ่มเวลาเข้าไปอีก ที่เหลือเรากินจ้ะ <laughs> เรียบร้อยแล้วค่ะอบเสร็จแล้วมาเก็บผลงานหิวมาก นี่เลยเสร็จเรียบร้อย อบแล้วนะจ๊ะทุกคนนี่ ไปกินกันนี่ผลงานบอกเลยว่าหอมกระชากหัวใจอู้ทุกคน เรียบร้อย นี่ เดี๋ยวเราไปกินกัน สวยงาม น่ากินที่สุด บอกเลยว่าหรูหรามาเห่า อืม ง่ายๆทำที่บ้านเราปะกินข้าวกันจ้ะช่วงเวลาสำคัญที่สุดคือการชิมมาเลยจ้ะ อร่อยเลิศ และขาดไม่ได้คือ บีโมไลท์มอคค่าคอฟฟี่ดื่มทุกวันดีกับสุขภาพพูดมาก ไม่ต้องพูดแล้ว <laughs> ดีก็คืออร่อยและดีกับสุขภาพไป จัดไปค่ะ สมุนไพรดีๆในนี้คือดีมากๆ ในตะกร้านะ นี่ขนมปังกระเทียมสูตรบ้านแม่ชูค่ะ สูตรง่ายๆ เอาที่มีในบ้านนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ everything จิงกระเบลโปรตีนทั้งหลายแหล่นะคะอ่ะกินกันเลยจะ มาเริ่มเมนูเช้ากันเลยจ้ะ โปรตีนจากไข่ดาว นี่ฮอทดอกนะคะ แล้วก็เราก็จะมีนี่เลยไดไอไฮไลท์ของเราทุกคน นี่นี่เลิศขนมปังเทียม มาชิมกันค่ะ อืม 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 อร่อย อร่อย กรอบนอกนุ่มใน อืม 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 อร่อยมาก ขนมครัวแม่ชูนะคะใครอยากทานกะหรี่พับอร่อยๆ แล้วก็ขนมเปี๊ยะอร่อยๆ ไร้สารกันบูดทักมาค่ะ เดี๋ยวทานเสร็จแล้วเราก็จะทำขนมต่อนะจ๊ะ วันนี้มีมีมีส่งที่โคราชแล้วก็ชลบุรีนะคะ อืมอืมบีบมาไลท์ดีผักไข่มันไปเลย เรียบร้อยแล้วค่ะ อบเสร็จแล้วมา เก็บผลงานหิวมาก
นี่เลยเสร็จเรียบร้อย อบแล้วนะจ๊ะทุกคนนี่ ไปกินกัน
นี่ผลงานบอกเลยว่าหอมกระชากหัวใจ อู้ยทุกคน เรียบร้อย นี่ เดี๋ยวเราไปกินกัน สวยงาม น่ากินที่สุด บอกเลยว่าหรูหรามาเห่า อืม ง่ายๆทำที่บ้านเราปะกินข้าวกันจ้ะขนมปังกระเทียมสูตรบ้านแม่ชูค่ะ สูตรง่ายๆ เอาที่มีในบ้านนะคะ แล้วก็เรียบร้อยแล้วค่ะ อบเสร็จแล้วมา เก็บผลงานหิวมาก
นี่เลยเสร็จเรียบร้อย อบแล้วนะจ๊ะทุกคนนี่ ไปกินกัน
นี่ผลงานบอกเลยว่าหอมกระชากหัวใจ อู้ยทุกคน เรียบร้อย นี่ เดี๋ยวเราไปกินกัน สวยงาม น่ากินที่สุด บอกเลยว่าหรูหราหมาเห่า อืม ง่ายๆทำที่บ้านเราปักกินข้าวกันจ้ะช่วงเวลาสำคัญที่สุดคือการชิมมาเลยจ้ะ อร่อยเลิศ และขาดไม่ได้คือ บีโมไลท์มอคค่าคอฟฟี่ดื่มทุกวันดีกับสุขภาพพูดมาก ไม่ต้องพูดละ <laughs> ดีก็คืออร่อยและดีกับสุขภาพไป จัดไปค่ะ สมุนไพรดีๆในนี้คือดีมากๆ ในตะกร้านะ นี่ขนมปังกระเทียมสูตรบ้านแม่ชูค่ะ สูตรง่ายๆ